สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา เอฟ ซี แฟนคลับสู้ขู่สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่ครัวได้เดินทางออกมาหน้า คือได้ยินข่าวว่าฝนสิตกวันที่หกที่เจ็ดมิดซิลินอยู่พี่น้อง มิตรล่ม แต่ว่าป่าก็อยากลงอยากลง เขาแม่ครัวล่มพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งนั่นล่ะ ใกล้สิซุ่มแล้วล่ะ ใกล้สิซุ่มแล้วว่าสิเปงน้ำออก กะว่ามันสิซุ่มพุ่นละค่อยสิเปงน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งเขาแม่ครัวล่มพี่น้อง ล่มเป็นว่างเป็นว่างไป นี่ ย่างไปทางนั้นก็สิเป็นห้วย มองที่แม่ครัวขวมนี่ล่ะ เข้าเจ้าเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้องหนทาง อีกสองมือคือสิเที่ยวได้ อ่ะใกล้แล้วใกล้ใกล้แม่ครัวก็สิเอารถมาจอดทงหน้าแล้วบานนี้ นี่ค่ะพี่น้อง หน้าแม่ครัวเนี่ยสิเป็นห้วย ห้วยอ้อม ห้วยอ้อมด้านหนึ่งพี่น้อง หน้าแม่ครัวเนี่ยสิเป็นห้วยอ้อมด้านหนึ่ง นี่คือลำห้วยค่ะพี่น้อง ลำห้วย นี่ค่ะ นี่มองแม่ครัว ขวมซุมือซุมือมองนี่ นี่คือเป็นลำห้วยพี่น้อง นี่ค่ะ ลงไปพูนไปพูนละไปมองสะดุ้งไงแม่ครัวอยู่พูนละ อันนี้ก็เป็นสถานที่ แม่ครัวยืนอยู่หลัง คู่ห้อง เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยืนอยู่คู่ห้อง นี่คือลำห้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลำห้วยอยู่ฝั่ง ฝั่งไต่หน้าแม่ครัว ขึ้นมาฟังทางนี้ก็เป็น ทงหน้าแม่ครัว พูนละเทียงหน้าแม่ครัวอยู่อีกใกล้พุ่นละ พุ่นปลากล้วยปลาม่วงปลาไผ่อยู่สนพุ่น ค่ะพี่น้อง นี่คือสถานที่ หน้าแม่ครัว นี่ค่ะ ปลามันขึ้นมา มันก็ขึ้นมาปลาอย่างปลา ออกจากลำห้วยแล้วมันก็ขึ้นมาให้หน้าอยู่อยู่หน้าแม่ครัวนี่ล่ะ สิได้เป้งน้ำออกซะก่อน ค่อยสิเกี่ยวเขาได้ เพราะว่าเขาก็ใกล้สิซุ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิซุ่มแล้วล่ะให้มันซุ่มก่อนแม่ครัวจังค่อยสิเปง เปงน้ำออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวว่าสิมื้อแลงนี่ แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ของเซียนคนใต้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนคนใต้ งวดที่แล้วกับโอ้เลขวิ่งเล่ากับเขาทาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเซียนคนใต้ก็ได้ เลขวิ่งเล่ากับเขาทา งวดที่แล้วจับคู่เขางวดนี้ งวดนี้มันเขาล่างคือเขาบนแม่ครัวเบิ่งอยู่มื้อเช้านี่ บัดออกมาหน้ามื้อเช้าแม่แม่ครัวเลยบ่ได้เอามานำเดี๋ยว สิพาไปตามกับเมื่อบ้านแม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขแนวทางของเซียนคนใต้มือนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามือนี้แม่ครัวพาชมบรรยากาศซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่คือสะดุ้งอยู่ใต้ห้อง ใต้หน้าแม่ครัวเนาะค่ะนี่คือสะดุ้งแม่ครัว มือใดฝนตก มือใดฝนตกคักๆเอาแม่ครัวไปใส่คือมิดแต่ แม่ครัวมายกสะดุ้งพี่น้อง <laughs> นี่คือฝายออกจากม่านกระเด็น ฝายใหญ่แม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่เนาะ นี่ค่ะ มีหลายอย่างหลายแนว กล้วยอ้อยซอยปีมี กกหมักม่วงกก มีหลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้องคือถิ่มหน้าบ่ได้ก็เลยต้องได้มาประจำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากมาส้มให้ส้มหน้าแล้วแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนคนใต้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เซียนคนใต้สิพาไปคุยกันกับเพิ่นโดยตัวเองเลยเนาะค่ะพี่น้อง สิไปคุยกันกับเพิ่น โอ้ป่าใหญ่บ่อน โอ้ เนาะค่ะ สิไปคุยนำกันกับเพิ่นเลยว่า รอบนี้เพิ่นจะเด่นล่างตัวไหนเด่นบนตัวไหนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้หลังจากที่ชมบรรยากาศอยู่ทงหน้าแล้วเนาะค่ะ มื้อวานมื้อก่อนนี่แม่ครัว มือมา มายามป่านั่น อู้ป่าใหญ่บ่อนพี่น้อง พุ่นน่ะ ปื๊ดป่าใหญ่บ่อน พุ่นพุ่น ป่าใหญ่บ่อนพี่น้อง เมื่อก่อนนี่ นี่ค่ะพี่น้องซุ่มเบิงเถียงนากับต้นกล้วย นี่ค่ะ แม่ครัวตัดกล้วยไปขาย ตัดกล้วยไปขายมือนั้นได้เงินโอ้ได้เงินใส่อยู่พี่น้องได้เจ็ดแปดเก้าร้อยอยู่กล้วยหาหกเคียเนาะค่ะไปส่งตลาดเพิ่น เอ้า แม่ครัวสิพาไปติดตาม เซียนคนใต้นำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนคนใต้นำกันรอบนี้เพิ่นจะให้บนตัวใดให้ล่างตัวใดไปไปคุยนำกันกับเพิ่นเนาะค่ะหลังจากที่ชมวิวทิวทัศน์อยู่ทงหน้าแล้วไปใส่นอคือบ่รับโทรเนาะ รอเซียนคนใต้เนาะค่ะพี่น้อง
อ้าวหวัดดีหวัดดีโทรศัพท์มันค้างรับบ่ได้เมื่อกี้นี่
เอาบ่
เอ
<laughs> ลูกว่าอยู่ว่าพ่อไปซ้ายคือบ่รับโทรว่ะ
อ โทรศัพท์มันค้าง
โอ้ อาพ่อ อันอยู่ในคลิปเลยเด้อพ่อนี่
อยู่ในคลิปแล้วบ่
แมน
อ้าวโอเคโอเคเป็นไงฝนตกอยู่บ่
อุ้ยแดดฮ้อนพอน
แดดฮ้อนนี่ฝนก็ตกสีมือได้อยู่นี่
มื้อนี้บ้านพ่อตกบ่
ตกบนมือ
อืมมันไปอยู่ภาคใต้พุ่นละบ่ฝน
มันอยู่ใกล้ทะเล
<laughs>
มันอยู่ใกล้น้ำหมูมันไหลหมูมันไหลอยู่นี่หมูมันไหล
โอ้หมูหลายบ่พ่อ
มันมันทะเลอยู่นี่
เอาพ่อ
อ้าวพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพ่อเอางวดที่ผ่านมาพ่อวิ่งบนหาตัวเดียวอู้ยแม่นเป็นแม่นเนาะพ่อเนาะ จับคู่
วันนี้คือตัว
ฮะ
งวดนี้ก็ตัวเดียวเขาวันนี้ก็ตัวเดียวเขา
บานนี้จับคู่ไหมพ่อละสูตรบนของพ่อมาลงลางเบิดเนาะ
มันสลับหนาสลับดังอยู่งวดเดียว
<laughs> เบิ่งดูหาแปดหาเก้าหาศูนย์อู้ยเสียดาย
เออ ไปถึงรักแล้วนี่ไปถึงรักแล้ว
เอาบานนี้มื้อนี้วันที่สิบหกเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
สิบหก
งวดนี้วันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ด เมื่อเนียนลูกผ้า เอฟ ซี ไปทงหน้า
โอ้ไปเบิ่งปลาบ่
เมียนไปส้มเขาอัน ส้มเขามันนั่นนั่นละละพ่อมันมันกะสิซุ่มแล้วละ
เขาเบาใกล้เจียวบ่เขาเบาใกล้เจียวยัง
บ่บ่บ่หันได้เกี่ยวดอกพ่อ
โอ้
มันเป็นเขาเจ้ากลาง
โอ้เป็นเขาเจ้ากลางเด็ก
แม่นเอาวิ่งบนคือเก่าแม่นบ่พ่อ
มาวิ่งบนตัวเดียวเขาอันละ
เลข
วิ่งบนเจ็ดตัวเดียวงวดนี้
วิ่งบนโบ
เจ็ดตัวเดียว
ของแท้เลยบานเจอแท้แท้อะ
จากเตียวไปเตียวกับสูตรเก่าสูตรมานละสูตรวิ่งหานละ
ค่ะ
เอาจับคู่
อ่ะบ่บ่มีเลขติดแม่นบ่พ่อ
บ่งวดเล็กติดบ่เข้างวดแล้วบ่ต้องเอา
อ๋อแต่ว่ามันไปเขาล่างมันเขาอยู่เด้พ่อมันเขาเขาเก้าอยู่แต่ว่ามันเขาล่างทั้งคู่
อันนี้ก็แน่นอนนี่สองสองตัวนี้ก็ติดแน่นอนอยู่ทุกคนนี่
บ่พ่อเอาจับมาพ่อ
มัน เจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
สองชุดสองชุดงวดนี้สองชุด
สองชุดบ่พ่อ
เออสองชุดสองชุดงวดนี้
เป้ ยเอาแบบมัน
เพราะว่าธรรมดาเพราะธรรมดาหกกับหนึ่งมาตัวหนึ่งอยู่แล้วงวดนี้
ระหว่างหกกับหนึ่งนี่
เอาสองชุดไปเลย มันมันต้องมาตัวหนึ่งอยู่แล้วหกกับหนึ่งงวดนี้
ค่ะพ่อ
เอาสามตัวให้สองชุด
อ่ะจัดมาเลยค่ะ
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้า เจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหก
เก้า เจ็ด หก
เออสองชุดที่นั่นแหละ
ค่ะพ่อ ส่วนส่วนวิ่ง
เอาเลขล่างบันนี่
วิ่งล่าง
วิ่งหกตัวเดียว
อ้าวบันสิมาหกหมเนาะบันนี่
อยากกระเด้อหก
ส่งคืออยู่ที่พ่อ
อยากเอาไปตามสูตรมันสูตรมันได้ก็สิเอาอย่างซี่ละ
ค่ะ
หกตัวเดียวเขียนยัง
เขียนละพ่อ
หกห้า
หกห้า
หกสี่
หกสี่
พ่อยังละสองตัวพ่อบนสองตัวล่างสองตัววันนี้
อ้ายพ่อขึ้นเน้นกักแต่ว่า
มันไม่เล่นเหรอคนไอ้ เอฟ ซี ติดตามว่าซื้อง่ายแน่ละตัวสิบบาทห้าบาทก็ได้
ค่ะ เลขน้อยเลขน้อยๆคู่นี่เนาะพ่อเนาะ
เออนั่นแหละมีเท่านั้น นะ มันถือก็ถือพิษก็พิษไปเลย
แมนเอาให้ขาดขาดไปเลย
มันคนติดตามว่าพ่อได้ซื้อตัวห้าบาทสิบบาท
แมน
ให้หลายๆ เอฟ ซี ก็ซื้อน้ำบ่ได้เจ็บหัว
<laughs> ค่ะพ่อค่ะอู้พ่อมาแบบมั่นใจขนาดเลย รอบที่ผ่านมาพ่อยังให้ตุยางละสามคูรอบนี้ให้ยางละสองคูพี่น้อง เอฟ ซี เอาถือใจ
มันได้หกกับหนึ่งอะมันได้หกกับมันได้หกกับหนึ่งงวดนี้ได้หกกับหนึ่งอะมันใช้เก็ตเท่านั้นละมิดได้หกกับหนึ่งงวดนี้
อันเลขติดบนบ่พ่อ
มันเลขเลขบนคิดบนนั่นแหละหกกับหนึ่งแต่วิ่งตัวเดียวคือเจ็ด
อืมเลขมาใส่เก็ตตัวเดียว
มันไอ้สูตรนั้นได้เก็ตตัวเดียวมาใส่วิ่งก็หกกับหนึ่งเลยแหละ
ค่ะพ่อ
แต่หกกับหนึ่งอะมาทุกงวดด้วยกัน
ค่ะพ่อ
แล้วมาวิ่งกัน
ค่ะ เอาโอเคเนาะพ่อเนาะ
เออโอเคโอเคเด้อ
ค่ะพ่อขอบคุณมากค่ะ
อ่าโอเคโอเคหวัดดีหวัดดี
ค่ะจ้าพ่อสวัสดีค่ะ อ่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เซียนคนใต้รอบนี้มาแบบมั่นใจขนาดเด้อพี่น้อง งวดที่ผ่านมาแค่สามคูบนล่างกับสามคูบนกับสามคู ให้บนห้าเก้ามาออกล่างเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเลขวิ่งบนนี่ เข้าแน่นอน คือหางวดที่ผ่านมา รอบนี้วิ่งไม่แล้วเจ็ดตัวเดียวจับคู่คือหกเจ็ดกับเจ็ดหนึ่ง สุดสามตัวก็มีเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหก สองหางเนาะค่ะพี่น้องเนาะส่วนเลขวิ่งล่างบัดนี้ เลขวิ่งล่าง วิ่งหกตัวเดียว นี่แล้วแม่ขั้วกับมักเลขคู่นี่แล้วเนาะหกห้า หกสี่อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับเซียนคนใต้ เอามักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ